คนที่ 5 ดีกว่านะคะแสดงในชุดที่ชื่อว่าเชียร์ลีดเดอร์นะคะน้องหยกพัชรินหมายเลข5ค่ะ
สี่พร้อมรัว 3 4 1 2
อย่างแรกหนูคิดว่า
พี่หนุ่ยก็มีความรู้สึกกับเชียร์ลีดเดอร์ด้วยเหรอครับ
หนูอยากให้อาหารน้องสักครับ ร่างกายน้องเขาสู้ผอมมากครับหนูเห็นใจเขาครับป้าฮะ
ต่อไปพบกับน้องหมายเลข6นะคะน้องปักนะคะมาในเวอร์ชันโรยนะคะน่าจะโรยไม่น่าจะเรียงน่าจะเรียง ดูสิขนาดมันมานะคะไม่ยังเกลียดนะคะหมุนหน้าลง
วันนี้จะมาโชว์ความสามารถร้องเพลง
ดัดฟันด้วยเหรอคะเพิ่งเห็นน่าจะดัดสันดานก่อนนะคะพี่ว่า ดัดฟันก่อน
คือที่
พูดปกติได้ไหมคะไม่ต้องดัดจริตนะคะ
ได้ค่ะคือจะใช้สมาธิเยอะค่ะ
ค่ะแล้วมึงจะเริ่มร้องหรือยังคะ
จะเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มเลยนะคะชุดสวยนะคะกระโปรงสีดำเสื้อสีทองหน้าสีธัญญานะคะ
คือจะมาร้องเพลงออกของอัลบั้มใหม่ของมาดอนน่า
เพลงอะไรคะ
ดาวเรืองดาวโรยค่ะ
มาดอนน่าบ้านคุณใช่ไหมคะดาวเรืองดาวเรือง
ตื่นเต้นขอสมาธิหน่อยนะคะ
เอาละกูว่ามึงเริ่มเถอะ
ค่ะ
ได้โปรดเดี๋ยวกลับก็ได้ร้องเลย
ตอนทำนา เขาชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมือง ก็เฟื่องเลืองเลือ ว้าว เป็น ดาราหน้า ปกหนังสือ
หนังสือพระเหรอคะ
เรียกชื่อเป็นแววดาว
นั่นพอค่ะ
จบแล้วเหรอคะเยี่ยมมากเลยอ๋อยัง
ยัง
แววดาวเรืองฉันเรืองเรืองรองแมวจ้องแมวมองว่าผุดพังแพรวพราว ทำเยอะเยอะ เป็นเกลียวกราว เขา
อย่าจ้องนาน
ขอข้ามเนื้อได้ไหมคะ
ได้ได้
ลืม
จ้ะ มึงเอาตอนจบเลยก็ได้
พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ แม่ ก็เพื่อนจังแต่เธอนั่งภูมิใจ
จบยัง
เกือบค่ะ
จบเหอะ
อยากเปลี่ยนเพลงไหมคะ
เอาท่อนสุดท้ายเลย ไม่อยากแล้วล่ะเอาท่อนสุดท้ายของเพลงนี้เลย
มันนึกไม่ออก
อ๋ออันนี้คือข้ามเนื้ออยู่ข้ามเนื้ออยู่ อ๋อข้ามเนื้ออ่ะ
ข้ามไป
ต้องเดินทางข้ามเนื้อเพราะว่าคอ
จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หนุ่ยครับน้องกาแสของน้องดาวเรืองดาวโรยเป็นไงบ้างครับ
ตั้งแต่น้องคนนี้ออกมาเนี่ยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผีบ้านผีเรือนได้แตกกระเจิง
ต่อไปค่ะมาดู cowgirl ดีกว่านะคะ
วันนี้จะมาแนะนำการร้องแบบ cowgirl Ready go Very good
มันยังไม่ได้ร้องกันเลย
Music ค่ะ
หนูมั่นใจว่าถ้าเกิดว่า อเมริกันชนทุกคนมาเห็น คงจะเสียใจ
คาวบอยนี่เขาเลี้ยงวัวนะคะแต่อีนี่น่าจะถ้าทางจะเลี้ยงควายนะคะ มาพบกับหมายเลข7ดีกว่านะคะเขาบอกว่าโชว์นอนหลับเจ้าหญิงนิทราจากน้องเกสรจุ๊บดอกไม้หมายเลข8ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเกสรจุดดอกไม้นะคะ ก็หนูก็อายุ20 ปี แล้ว ตอนนี้
ตกลงมึงง่วงหรือป่วย นอนต่ออีก
จะกินนะจะกินอันนี้
ละเมอนะคะ
โอ้ ตาย พอดีเลยพอดีเลยกูง่วง
ยังไงลูกยังไง
จบแล้วค่ะ
โชว์การนอนนะคะ
พี่หนุ่ยเคยเห็นการแสดงแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
แต่จะบอกอย่างนี้นะฮะว่า เธอสวยที่สุดตั้งแต่หนุ่ยเคยเห็นมา ครับ อยากให้เธออาบน้ำบ้าง
ต่อไปหมายเลข11นะคะจะมาร้องเพลงหาเครื่องโดเรมีนะคะ
โดเรมี โดเรมี ฟาซอลลา ลาลาทีโดลาทีโดโดเรมีโดเรมีโดโดเรมี
หมุยสารภาพเลยนะ เอา น้องคนนี้ยืนออกไปเดินออกไป ตรงแคทวอล์กตรงนั้นเลยครับกลาง มีภาวนาให้มันหักครับ
เราพบกับคนสุดท้ายเลย ก่อนที่เราจะคัดเหลือ5ท่านสุดท้ายเพื่อจะตอบคำถามนะ น้องปิงปองค่ะ
พูดถึงเรื่องความรวย รถยนต์ของเรานั้นไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
เอาอย่าง
ที่ดินก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ บ้านก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่คุณแม่
ตกลงมันมีเท่าไหร่อะลูก
ถ้ารวมกันแล้วไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
โอเคค่ะขอเสียงตบมือค่ะ
พูดหน่อยครับ น้องคนสุดท้ายสวยนะ
สวยนะ
เอางี้ แกล้งตาย
ช่วงนี้พบกับน้องๆทั้ง 12 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ